สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูดอกของว่านเพชรนารายณ์นะคะ พอหน้าหนาวปุ๊บว่านก็พากันออกดอกกันมากมาย ว่านที่ขึ้นชื่อว่าเพชรนะคะ ส่วนใหญ่เป็นว่านสายที่ใช้ป้องกันอันตรายต่างๆ เพชรนารายณ์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เป็นว่านที่ใช้ป้องกันอันตรายคุ้มครองบ้าน แล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งว่าขุนโจรกลับใจก็คือใครคิดร้าย เมื่อมาถึงหน้าบ้านที่ปลูกต้นว่านนี้ พอเห็นว่านนี้ก็จะกลับใจจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ วันนี้โอกาสดีได้เห็นดอกของเขา ดอกของว่านเพชรนารายณ์นะคะ จะเหมือนกันกับดอกของว่านพวกว่านงาช้างค่ะ ก็น่าจะเป็นไม้ตระกูลเดียวกัน เราเคยถ่ายคลิปเรื่องของว่านเพชรนารายณ์มาแล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้ วันนี้พามาดูดอกของเขา ปีหนึ่งก็จะได้เห็นครั้งหนึ่งในหน้าหนาวนะคะ ดอกมีความน่ารักสวยงามมากนะคะ ก็มาให้รู้จักกันเอาไว้ดอกของว่านเพชรนารายณ์หรือขุนโจรกลับใจค่ะ